พี่น้อง บัดนี้หนทางนี่สิกลายเป็นตำนาน เคยตกหลุมตกบ่อเพิ่นสิเฮ็ดทางลาดยาง เลยบันทึกเทปไว้เบิ่ง ต้นยางนี่สิได้ตัดออกได้พี่น้องแถวหนึ่ง แถวหนึ่งตัดออก ต่อไปจะเป็นถนนลาดยาง มีไฟฟ้าพร้อม ครับผม ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเด้อ <laughs> เพิ่นขายต้นยางพี่น้องเลยแซวเพิ่น ค่าขายซอยก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง <laughs> ของเอื้อยแดง เอ้ย ฝั่งนี้เพิ่นควันออกก่อนแล้ว ฝั่งนี้เหลือตัดต้นไม้ ต่อไปจะเป็นตำนาน ที่จริงคนมักจ่มเด้พี่น้องว่าเที่ยวทางยากลำบาก ที่จริงบ่ยากดอก มันเป็นธรรมชาติของทางแบบนี้ มองอีกมิติเนาะ มองหลายหลายทาง มองม่วน ลูกๆ เพิ่นบ่ ฮัลโหล ทำไร <laughs> บ่เว้านำเลย ปกติมันเห่าเด้ มื้อนี้มันบ่เห่า เอ้า นกก็บ่เว้านำมื้อนี้ ไก่งวงก็บ่ปาก ทางไปสวนโสเจ้ง ต่อไปจะเป็นถนนลาดยางพี่น้อง โอ้ ดันท่อนี่ว่า โอ้ อยากได้ท่อเด้เนาะ พี่น้อง เวลาหน้าฝนมา ต่อไปสิบ่มีอีกแล้ว ทางธรรมชาติ ทางเส้นนี้เที่ยวมาแต่ปี 2520 เด้พี่น้อง ตะกี้เป็นกอไร่หุ่มเต็ม เป็นตาย้าน ต้นไม้ใหญ่หลาย ไปฮอดสวนเป็นต้นไม้ใหญ่หลาย มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดทางให้ใหม่ โอ้ เลยบันทึกเทปไว้แต่เบิ่ง บุยบุย เอาจั่งใดล่ะพี่น้อง เอาจั่งใดล่ะบาดนี้ เอาลงนี่ <laughs> ฉลองเทื่อสุดท้าย หลังจากมื้อนี้ไปแมคโครคนสิปราบเบิด ลำบากอยู่ คันมองอีกมุมหนึ่ง ถ้ามองธรรมชาติก็ไปครับ เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดา มันหลุมเลิกไปเลย โอ้โห โอ้ เสียดายต้นไม้เด้ ต้นนี้ อยู่บ่เนาะ ผู้รับเหมามาแล้วพี่น้อง งบเส้นทางนี่จักล้านเนาะ หลายล้านอยู่ดิ โอ้โห เบิ่ง จั่งใดบัดนี้ ท่วมบ่นี่ ท่วมล้อบ่เนาะนี่ เอาลองเบิ่ง ไอ้ยา เอา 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 โอ้ย โอ้โห เป็นไดพี่น้อง ต่อไปจะเป็นตำนาน ทางลาดยางสิฮอดพุ้นแล้ว สวัสดีครับ